ออกรถอย่างมั่นใจด้วยวงเงินรู้ผลไวใน3 นาทีกับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ท ช่วยปกป้องความร้อนแบบเหนือระดับต้องฟิล์มกรองแสงซูเปอร์ไฮคูล สวัสดีครับแฟนๆ autolifethailand.tv ทุกท่านครับผมนิธิ ท้วมประถมครับวันนี้ครับเรามาเจอกันอีกครั้งนะครับในการเล่าข่าวนะครับเพราะวันนี้ครับเราเพิ่งเสร็จจากงานแถลงข่าวนะครับของบริษัท Volvo Car ประเทศไทยนะซึ่งวันนี้เนี่ยเขาได้มีการจัดงานแถลงแผนการดำเนินธุรกิจ แล้วก็ผลประกอบการในปีที่ผ่านมาทำให้เราได้เห็นถึงทิศทางของ Volvo เหมือนกันนะครับว่าในวันนี้เนี่ยเขาจะเดินไปในทิศทางไหน รถรุ่นไหนกำลังจะมารถรุ่นไหนที่ไม่มานะครับในปีที่แล้วนะครับ Volvo เนี่ยมียอดขายอยู่ทั้งสิ้นประมาณ 3,741 คันนี่เป็นยอดจดทะเบียนนะคือยอดแท้ๆของ Volvo เลย 3,741 คัน หลายท่านอาจจะมองว่าไม่เยอะแต่มันก็ไม่น้อยนะ 3,700 คันในกลุ่ม Luxury ก็ถือว่าใช้ได้ Volvo ค่อนข้างจะบอกว่าเขาก็พอใจในระดับนี้ เพราะปีที่ผ่านมาเนี่ยยอดขายของตลาดรถยนต์โดยรวมเนี่ยมัน tough มากๆ มันแข่งขันกันหนักหน่วงมากๆ ดังนั้นทำได้ 3,741 คันเนี่ยก็พอเพียงนะโดยยอดขายทั้งหมดปีที่แล้วนะครับ 80% นี่เป็น EV รถไฟฟ้า 20% เป็น Plug-in Hybrid ซึ่งทิศทางนี้ทางคุณคริสเวลนะครับซึ่งเป็นกรรมการผู้จัดการ Volvo Car ประเทศไทย และวันนี้รับผิดชอบมาเลเซียด้วย เขาบอกว่าเป็นยอดสัดส่วนที่เป็นไปตามแผนที่เขาตั้งเป้าไว้นะครับ การที่มีเปิดตัวการที่มีเทคโนโลยี PHEV เข้ามาเนี่ยทำให้เขาเนี่ยมีความเสี่ยงน้อยลง ดูตามตลาดดูเทรนด์ของตลาดด้วยว่าในวันนี้เนี่ยถ้าเทรนด์ตลาดไปใน EV เขาก็มีรถ EV เสริม ถ้าเทรนด์ตลาดไปใน Plug-in Hybrid ไม่ได้ชอบ EV มากมายเขาก็มีพอร์ตของ Plug-in Hybrid เสริมนี่คือการทำตลาดของ Volvo ในวันนี้ และในอนาคตข้างหน้าด้วย ถ้าความต้องการตลาดไป Plug-in เยอะๆ ไม่ได้ชอบ EV อีกต่อไปแล้ว เขาก็พร้อมที่จะ support รถในกลุ่ม Plug-in Hybrid เข้าสู่ท้องตลาดอ่ะก็โอเค เพราะในวันแรกๆ ในปีแรกๆ เขาบอกเขาจะมุ่งเน้นในความเป็น EV อย่างเดียวเลยนะแต่ในวันนี้ดูจากตลาดแล้วดูจากความต้องการของลูกค้าแล้ว Plug-in Hybrid ก็มีโอกาส แต่เขายังไม่ทิ้ง EV นะ EV ยังเป็นขาหลัก เพราะ EV คือตลาดของโลกนะครับของ Volvo Car ทั่วโลกเลย เน้นที่ EV แต่ในบ้านเราถ้าเกิดว่า Plug-in ดีกว่าเขาก็พร้อมที่จะเดินหน้าสู่ Plug-in Hybrid ในปีนี้เขาคาดหวังการเติบโตของยอดขายไว้ที่ 5% นะครับก็อยู่ที่ประมาณ 4,000 กว่าคัน ก็โอเค สัดส่วนยอดขายแน่นอนครับต้องเป็น EV นะครับและ Plug-in Hybrid ก็เป็นส่วนเสริม แต่อย่างไรก็ตามที่เราจะมาเล่าข่าววันนี้นะครับนั่นคือยอดขายรวมนั่นคือแผนการตลาดโดยรวม แต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นในวันนี้สิ่งหนึ่งที่เราทราบชัดเจนในวันนี้คือ รถยนต์รุ่นหนึ่งของ Volvo ที่คาดหวังว่าจะเข้ามาในบ้านเราเมื่อปีที่แล้วเมื่อ 2 ปีที่แล้ว แต่วันนี้ชัดเจนครับท่านผู้ชมครับว่า น่าจะใช้คำว่าดับฝันได้นั่นก็คือเจ้ารถตู้นะครับหรือรถในกลุ่ม MPV Luxury MPV นั่นเองคือเจ้า EM90 EM90 เนี่ยแรกเริ่มเดิมทีคือผลิตที่ประเทศจีนใช้โรงงานเดียวกับ Zeekr 009 นั่นเองใช้ลายการผลิตเดียวกัน แต่การผลิตรถที่ออกมาเนี่ยแตกต่างกัน ท่านผู้ชมดูได้จากคลิปที่เราพาชม EM90 ได้ที่ประเทศจีนนะครับ วัสดุอุปกรณ์ของ EM90 เนี่ยดูหรูหราดู Luxury มากกว่าเจ้า Zeekr 009 มากมายนัก ในวันแรกเรายังสงสัยว่าเฮ้ยออกมาจากลายการผลิตเดียวกัน เจ้าของเดียวกัน รถ 2 แบรนด์เนี้ยมันจะแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน ถ้ามี 009 โห Volvo ขายไม่ได้แน่ ๆ ในตัว EM90 แต่เมื่อเราไปดูตัวจริงเสียงจริง ไปดูจากวัสดุไปดูจากออปชันต่างๆ ที่ใส่เข้ามาต้องยอมรับว่า Volvo EM90 หรูหรากว่า Zeekr 009 และถ้าวันนี้ถ้าจะบอกว่าถ้าเอา Volvo EM90 มาตั้งในตลาดบ้านเราเป็นรถตู้ MPV ขนาด 6-7 ที่นั่งในวันนี้บอกเลยนะว่าหรูที่สุดในตลาด หมดสิทธิ์เลย ไม่มีการผลิตตัวพวงมาลัยขวาออกสู่ตลาดโลก ซึ่งตรงจุดนี้เท่าที่เราทราบมานะครับ มันก็เป็นความขัดแย้งกันระหว่าง Zeekr และ Volvo ด้วยนะครับ Zeekr อยากจะออกไปสู่ตลาดโลกโดยใช้เจ้าตัว 009 เนี่ยบุกตลาดเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ย แหมเขาเรียกว่าอะไรตัดไฟแต่ต้นลมไม่ผลิตเจ้า Volvo EM90 ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้ Zeekr ประสบความสำเร็จได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยผมเชื่อว่า Volvo ไม่พอใจหรอก เพราะว่าถ้าเป็น EV ในวันนี้ที่ขายในบ้านเราเนี่ย EX30 EX40 นะครับที่เป็นไฟฟ้าล้วนมีพวงมาลัยขวาทั้งสิ้น ขาดแต่ MPV หรูหรา Luxury รุ่นเดียว น่าเสียดายมาก ๆ หมดสิทธิ์ครับ 272 แรงม้า 116 กิโลวัตต์อาวก็เป็นความฝันของแฟนๆ Volvo หลายท่านนะครับ ที่อยากจะได้เจ้าตัว EM90 เข้ามาในบ้านเรา แต่อย่างไรก็ตาม ทางคุณคริสเวลเขาก็บอกว่า ถึงแม้ว่าจะไม่มีตลาดรถตู้ ไฟฟ้าเข้ามา แต่เขาก็มีเจ้า EX90 ซึ่งเพิ่งเปิดตัวไปนะครับในงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ผ่านมาเนี่ย ในราคาค่าตัวตั้งแต่ 4.29 ล้านบาทจนถึง 4.89 ล้านบาท ตรงนั้นเขาบอกว่ารถในกลุ่มนี้เข้ามาทดแทนได้ เข้ามาใช้งานใกล้เคียงกับเจ้า EM90 ได้ แถมยังได้เปรียบในเรื่องของความสูงของตัวรถด้วย วิ่งไปในพื้นที่ที่กันดารได้มากกว่า พื้นที่ที่บุกป่าฝ่าดงได้มากกว่าเจ้า EM90 ดังนั้นจึงอยากจะให้ลูกค้าเนี่ยหันมามองตรงจุดนี้ว่า ถึงแม้เขาจะไม่มี EM90 ไม่มีรถตู้ แต่เขาก็มี EX90 เข้ามาทดแทน น่าสนใจนี่ก็คือการรับมือของเขารับมือของ Volvo ประเทศไทยว่า เฮ้ย ฉันไม่มีรถตู้แล้ว ฉันก็เอาเจ้าตัว MPV ตัวเนี้ย เข้ามาทดแทนเจ้า SUV ตัวนี้เข้ามาทดแทนกลุ่มลูกค้าที่ต้องการความเป็นครอบครัว กลุ่มลูกค้าที่ต้องการความหรูหราทั้ง 6 ที่นั่งและ 7 ที่นั่งเข้ามาทดแทนเจ้า EM90 ได้ น่าสนใจครับตรงจุดนี้ก็ต้องมารอดูต่อไปว่า แนวคิดนี้จะสามารถที่จะ support ลูกค้าที่ต้องการเจ้า EM90 ได้มากน้อยแค่ไหน แต่บอกได้เลยว่าต้องติดตามนะครับ และยอดขายเจ้าตัว EX90 จะเป็นอย่างไร เพราะราคาค่าตัวที่ 4 ล้านบาทเนี่ยยังไงเขาเจอกับเอาผ่านแน่นอน ยังไงก็ต้องเจอกัน ยังไงก็ต้องสู้กัน ซึ่งราคานี้ผมก็ถือว่าเป็นราคาที่น่าสนใจ แต่เรายังไม่ได้ไปลองขับ ไม่นานครับจะตัว EX90 มาอยู่ในมือเราแน่ๆ เราจะมีโอกาสได้ลองขับแน่ๆ แล้วเราจะได้บอกว่าเฮ้ยฟังก์ชันการใช้งานของเขาเนี่ยใกล้เคียงกับความเป็น MPV 6 ที่นั่ง 7 ที่นั่งหรือเปล่า ถ้ามันใกล้เคียงกันมันก็ทดแทนกันได้เหมือนกัน น่าสนใจน่าสนใจ และสำหรับในบ้านเราล่ะ เมื่อมีรุ่นที่ไม่เข้ามา แล้วมีรุ่นไหนที่จะเข้ามา ในวันนี้นะครับคุณคริสเวลบอกว่าจะมีรถอีก 2 รุ่นเข้ามาในบ้านเรา นะครับจะเปิดตัวในบ้านเรานะครับรุ่นหนึ่งคือการแต่งหน้าทาปากของเจ้ารุ่น EX30 นะครับจะเป็น cross country แต่งให้ออกมาเป็นสปอร์ตลุยได้สปอร์ตได้ มีความเป็นไลฟ์สไตล์มากขึ้น adventure มากขึ้น อันเนี้ยจะเปิดตัวในเร็วๆนี้เจ้า EX 30 นะครับ และอีกหนึ่งตัวครับท่านผู้ชมครับจะเปิดหลังจากที่ตลาดโลกเปิดมานั่นคือเจ้า ES90 ES90 เนี่ยเป็นซีดานก็คือเจ้าตัว S90 นั่นแหละ แต่ตัวนี้ ES90 คือ EV ในกลุ่ม D segment ที่หรูที่สุดของ Volvo ในวันนี้ และจะเปิดตัวภายในปีนี้ แต่เท่าที่เราทราบนะครับ ยังไม่ได้ขายหรอกเปิดจองอะได้ปลายปี เพราะว่าในเมืองนอกยังไม่เปิดเลยนะ ES90 ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้เป็นภาพประกอบเนี่ยยังเป็นภาพร่างๆอยู่เลย ยังหลบๆกันอยู่เลย ยังไม่ประกาศอย่างเป็นทางการเลยว่าหน้าตาเป็นอย่างไร ออปชันเป็นอย่างไร ฟังก์ชันการใช้งานเป็นอย่างไร แบตเตอรี่ขนาดเท่าไหร่ รอเมืองนอกเปิดในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า ประเทศไทยน่าจะเปิดรับจองนะครับในงานมหกรรมยานยนต์ปลายปี ประกาศราคาพร้อมรับจองและส่งมอบในปีหน้า ก็ยังถือว่ามีอะไรที่แปลกใหม่นะ การเติบโตของ Volvo นี่ทางคุณคริสเวลบอกว่า เขาคาดหวังว่า 5% ที่เติบโตเนี่ยหรือว่าพันกว่าคันที่เติบโตเนี่ยจะต้องมาจากรถ 2 รุ่นนี้แหละ ก็คือเจ้า EX30 Cross Country แล้วก็เจ้าตัว ES90 D นะครับ ก็ถือว่าแฟนๆ Volvo ยังพอมีหวังยังมันไม่ได้แห้งแล้งไม่มีโมเดลใหม่ๆเลย มีโมเดลใหม่ๆมา 2 รุ่นด้วยกันนะครับ นอกจากนี้นะครับทางผู้บริหารของทาง Volvo นะครับก็ยืนยันว่าเขายังเดินหน้าในประเทศไทยเนี่ยอย่างต่อเนื่อง ถึงแม้ว่าจะมีบาง dealer ที่ถอยไป แต่ก็เป็นเรื่องธรรมชาติของธุรกิจ ไม่ได้เป็นเรื่องของการถดถอยของธุรกิจ Volvo ไม่ได้เป็นการถดถอยของแบรนด์ Volvo แต่อย่างใด แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงทางธุรกิจ dealer บางท่านอาจจะมีทิศทางในการทำงานที่เปลี่ยนไปนะครับอยากไปลงทุนอย่างอื่นอย่างเวิร์นอย่างเงี้ยเป็น dealer Volvo มานาน แต่ในวันนี้ทิศทางของเวิร์นเปลี่ยนไป เขาอยากจะเป็น distributor เขาอยากจะเป็นตัวแทนจำหน่าย รถยนต์นำเข้าอย่างเดียวไม่ได้อยากมาเป็น dealer แล้ว เขาก็ยุติการจำหน่ายแต่ ยุติการเป็น dealer ของ Volvo แต่อย่างไรก็ตามก็มี dealer ใหม่นะครับของ Volvo ขึ้นมาที่พัฒนาการใกล้ๆกับเวิร์นอยู่เหมือนกันนะครับเข้ามา support ทดแทนกันไปโดยในปีนี้เนี่ย Volvo จะเป็นทั้งหมด 15 dealer นะครับ 9 แห่งอยู่ที่กรุงเทพ 6 แห่งอยู่ที่ต่างจังหวัด ก็เหมือนเดิม เรียกว่าใกล้เคียงเหมือนเดิมนะครับแล้วจะมีการพัฒนาบริการใหม่ๆอย่าง Smart Repair นะครับ Smart Repair นี่ก็คือการซ่อมชิ้นงานบางชิ้นงานที่เดิมเนี่ย ต้องเปลี่ยนอย่างเดียว แต่วันนี้จะเป็นซ่อมเพื่อลดค่าใช้จ่ายของลูกค้า อย่างเช่น ซ่อมกระจกบังลมหน้าเนี่ยจะซ่อมได้ละ จากเดิมเนี่ยเวลามีริ้วมีรอยหรือแตกเล็กๆน้อยๆเนี่ยต้องเปลี่ยนอย่างเดียว แต่วันนี้ซ่อมได้แล้วนะครับอันนี้จะลดค่าใช้จ่ายได้ รวมถึงการทำความสะอาดกรองแอร์ต่างๆนะครับเขาก็จะมีบริการพวกนี้มากขึ้น รวมถึงกลางปีนี้จะมีการตั้ง battery center ขึ้นนะครับก็คือการซ่อมแบตเตอรี่ซ่อมได้แล้ว ในวันนี้ของ Volvo น่าสนใจเขาก็เดินหน้าเต็มที่วันนี้เขาไม่ยอมถอยหรอกนะครับคุณคริสเวลรู้จักเรามาโหนานนะ ผมว่าผมเจอคุณคริสนี่โอ้โหหลายปีหลายปี ก็ยังเป็นผู้บริหารที่น่ารัก แล้วก็ยังให้ความชัดเจนทิศทางของ Volvo ได้เป็นอย่างดี ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เห็นรถรุ่นใหม่ๆของ Volvo มากนัก แต่เราได้เห็นทิศทางที่ชัดเจนในทุกครั้งที่เราสัมภาษณ์ เราได้เห็นความมั่นใจของคุณคริสเวลแล้วก็ผู้บริหารของ Volvo ในทุกครั้งนะครับว่าเฮ้ยเขายังมุ่งเน้นไปทาง EV เขาก็ไป EV ชัดเจน แต่ในวันนี้เขาบอกแล้วเฮ้ย PHEV มันมีโอกาสเหมือนกัน เขาก็เปิดตลาดรถในกลุ่ม PHEV มากขึ้น ในวันนี้เนี่ยกลุ่ม PHEV นะครับมียอดแชร์อยู่ประมาณ 20%ของพอร์ตทั้งหมด ถามว่า พอหรือเปล่า เขาบอกว่ามันก็เติบโตไปตามตลาด มันก็เป็นไปตามความต้องการของลูกค้าในวันนี้ ถ้าวันหนึ่ง PHEV เยอะขึ้น ความต้องการของลูกค้าเยอะขึ้น เขาก็พร้อมที่จะ support รถในกลุ่ม PHEV มากขึ้น แต่วันนี้ในนโยบายของโลก นโยบายของ Volvo Car นะครับ Global ยังเป็น EV อยู่ เขายังเน้น Product ที่เป็น EV และเขาตั้งเป้าว่าจะเป็นผู้นำในความเป็นตลาดรถ EV Luxury น่าสนใจครับท่านผู้ชมครับ มารอครับว่าเราจะพาท่านผู้ชมไปลองขับรถของ Volvo กันคันไหนกันบ้างในอนาคต แต่ในวันนี้เราได้เห็นทิศทางที่ชัดเจนของ Volvo แล้วว่าปีนี้เขาจะเดินไปในทิศทางใด ทั้งในเรื่องของบริการหลังการขาย ทั้งเรื่องของการขาย ทั้งในเรื่องของการขยาย network เขายังเดินหน้าอยู่เช่นเดิม Product ใหม่ๆ ปีนี้ 2 รุ่นด้วยกัน แฟนๆ รอได้ถ้าอยากได้ EX30 ที่เป็น Cross Country รอปีนี้มาแน่ และรอถ้าอยากได้รถในกลุ่มซีดานที่เป็น EV และหรูหราที่สุดของ Volvo ปลายปีได้เห็นแน่ ES90 ครับ แต่ดับฝัน EM90 ไม่มีให้แฟนๆ แน่ๆครับ ขอใช้เจ้าตัว EX90 เข้ามาสู้แทนดีกว่า นี่คือทิศทางของ Volvo ครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาในการรับชมครับ ต่อไปนี้ถ้ามีข่าวคราวแบบนี้ผมจะนำมาเล่าให้แฟนๆได้รับฟังนะครับ สั้นๆแบบนี้เพื่อให้ทุกท่านทันต่อเหตุการณ์ของแวดวงยานยนต์ในวันนี้ครับท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรกับแผนการตลาดของ Volvo แสดงความคิดเห็นมาได้นะครับ แล้วเรามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยครับ วันนี้ขอตัวไปแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ